ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Kob Skinhead นะครับ เขมรเคลมวัฒนธรรมไทยอย่างบ้าคลั่ง หัวข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่เกินเลย ไปเลยจากจากความเป็นจริงนะครับ หลังจากที่ผมได้ติดตาม ข่าวสารมา พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการเคลมวัฒนธรรมของของเขมรนะครับ ตอนแรกเราก็ มองว่าเออมันก็เป็นเรื่องดีนะที่ที่วัฒนธรรมเราเนี่ยมันสามารถที่จะ แพร่กระจายแล้วก็มีได้หลายชาติ ไม่ว่าจะในเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือระดับโลกเขาชื่นชมวัฒนธรรมของของประเทศไทยเรานะครับแต่มาหลังๆมานี่รู้สึกว่า โดยเฉพาะเขมรเนี่ยครับ จากเมื่อก่อนนั้นอาจจะเคลมในเรื่องของเพลงมั่งอะไรมั่งเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ได้เยอะแยะเท่าไหร่แต่มาช่วงหลังๆเนี่ย รู้สึกว่าจะหนักแล้วก็เหมือนกับเป็นการทำงานอย่างอย่างเป็นระบบมีขั้นมีตอนนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าในฐานะของคนไทยคนหนึ่งมันก็ รู้สึก เสียดายครับถ้าถ้าเราไม่ได้ แสดง บทบาทหรือแสดง action อะไรออกไปให้ชาวโลกได้รับรู้เลยว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมของเรานะ เราต้องมีการแสดงตัวตน ว่าเป็นของเรา นะครับ ในส่วนของคนไทยพี่ๆอยู่ในโซเชียลเนี่ยครับก็พยายามที่จะให้ข้อมูลต่างๆเวลาที่มัน ทางฝั่งของเขมรเขาให้ข้อมูลหรือทำข่าวบิดเบือนต่างๆ ยิ่งล่าสุดน่าจะมี reaction ของชาวต่างชาตินะครับเราก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราได้มีการ ข้อมูลต่างๆมันเริ่มทยอยสู่ ชาวโลกมากยิ่งขึ้นหลายๆช่องยูทูบเบอร์ในหลายช่องนะครับก็ได้เอา ข่าวสารต่างๆเรื่องของงานเคลมวัฒนธรรมของ ของของเขมรนี่ครับ เอาไปทำคลิปมันก็รู้สึกว่าในส่วนตรงนี้ก็ ก็ยังดีใจนะครับว่าว่า พี่ๆน้องๆชาวไทยทุกคน ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับในการที่จะ แสดง หลักฐาน ข้อเท็จจริงต่างๆยิ่งหนักสุดก็คือในเรื่องของ ชุดไทยนะครับชุดไทยพระราชนิยมของของ ของเรานะครับโอ้เขมรนี่มัน มันมันเอาหนักจริงๆนะครับเคลมอย่างหน้าตาเฉยจริงๆเป็นเป็นชนชาติที่ มันไม่มียางอายนะครับ เขมรเหมือนอย่างที่บรรพบุรุษเราเคยเคยพูดเอาไว้นะครับ เขมรเนี่ยเป็นชนชาติที่คบไม่ได้จริงๆอันนี้ขออนุญาตนะที่อาจจะแรงนิดนึงแต่ว่ามันมันเหลืออดจริงๆกับการกระทำของของ ของเขมรนะครับ ผมรู้นะครับว่า ประเทศเขาน่ะมันราก รากเหง้าของเขาเนี่ยมันมันแทบไม่มีอะไรนะครับเขาพยายามที่จะลบ ประวัติศาสตร์ ของประเทศตัวเองออกลบ ถิ่นกำเนิด ลบรากเหง้าของตัวเองออกนะครับ เขาก็พยายามที่จะหาทางลัด สร้างประเทศใหม่ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ สิ่งที่ทำได้ดีสุดก็คือการเอาประวัติศาสตร์ หรือเอาสิ่งดีๆของไทยนะครับ ซึ่งมีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน เอาไปจับแพะชนแกะเอามาเป็นของตัวเองนะครับ นี่นะครับก็ก็ในฐานะผมคนไทยนะครับ มันก็มีความหวงแหนพอสมควร แล้วก็ พวกเราในส่วนของคนไทยที่ทำได้ก็คือการให้ข้อมูลแล้วก็ต่อสู้ทางทาง ของโซเชียลนะครับ พวกเราช่วยกันเป็นเป็นหูเป็นตากันอย่างค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่า ไม่ขยับไม่อะไรเลยคือในส่วนของภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ คือในส่วนตัวผมอยากให้ทางทางกระทรวงนะมี action อะไรออกมาบ้างนะครับ ส่วนที่จะยื่นเรื่องของขึ้นทะเบียนมรดกโลกก็ทำไปในระยะยาวในระยะสั้น ผมอยากให้ให้ออกมานะครับ ออกมา ประกาศหรือทำอะไรก็ได้ให้ให้ สังคมเขารู้สังคม เอเชียรู้สังคมโลกเขารู้ว่าเออถึงตอนนี้น่ะ สถานการณ์ตรงนี้อ่ะมันมันมันไม่ใช่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ ที่เขมรเขาจะมาทำอะไรแบบนี้ เราต้องแสดงจุดยืนแล้วก็แสดง action ออกมา คือภาครัฐ ต้องต้องเป็นหัวหอกให้เราด้วยนะครับ ในส่วนของประชาชนจริงๆนะ คือเราก็ทำในส่วนที่เราทำได้ จับตาเฝ้าระวังหรือการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันเป็นความจริง ให้กับชาวโลกรับรู้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ที่ผมอยากฝาก หน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบนะครับ ก็อยากให้ออกมาจะทำอะไรบางอย่างหรือแถลงการหรืออะไรก็ได้ ให้ทางเขมรเขารับทราบด้วยเลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันมันมันเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ วัฒนธรรมตัวเองมีเยอะแยะไม่ ไม่ต่อยอดไม่ ไม่สืบสาน เห็นเราดีเห็นเราดังแล้วก็ ต่างโลก ต่างประเทศทั้งโลกเขายอมรับวัฒนธรรมไทย ก็จะหยิบเอาง่ายๆมาเป็นของตัวเองนะครับ ก็ คลิปนี้จริงๆก็ไม่อยากทำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเออมันมันค่อนข้างที่จะ อัดอั้น ก็เลยต้อง ทำนิดนึงแล้วก็ฝาก ฝากถึงหน่วยงานภาครัฐนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรับผิดชอบโดยตรงนะครับ ก็ขอ สื่อสารไปทางกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ อยากให้ท่านลองลองลงมาดูตรงนี้นะครับ ว่าสามารถที่จะแสดงอะไรออกไปให้ หรือ กระทำอะไรบางอย่าง หรือ action อะไรบางอย่างให้ชาวโลกรับรู้นะครับ ว่าตอนนี้เรากำลัง ถูกลุกลามทางวัฒนธรรมอย่างหนักจากประเทศเขมรนะครับ ก็ฝากฝากตรงนี้นิดนึงด้วยนะครับครับ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชม รับฟังช่อง Kob Skinhead นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าก็มีข่าวสารหรือมีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ให้ทางพ่อแม่พี่น้องรับทราบนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ